สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ภายในสวนสวนหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบ ลี่เคอเอ๋อกับเอควิซิตนั่งอยู่ที่โต๊ะหิน พวกเธอกำลังตกอยู่ในสภาวะสับสน เจ้าคิดเกี่ยวกับข้อบกพร่องของวิชาใต้นภาได้หรือยัง เอควิซิตถามขณะที่มองไปที่ลี่เคอเอ๋อ ลี่เคอเอ๋อส่ายหัว แล้วพี่ล่ะ เอควิซิตส่ายหัวเช่นเดียวกัน เธอขมวดคิ้วแล้วพูด สำหรับพวกเรา ตัวใหม่คือหนทางสำหรับการได้รับความเข้าใจใหม่ๆ แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสำหรับการเรียนรู้ สถานการณ์ของพวกเราในตอนนี้ทั้งดีและแย่ ในด้านบวกคือพวกเราได้เรียนรู้อะไรมากมายจากฮันเซน และเขาจะช่วยให้พวกเราได้รู้สึกว่าจิตใจที่ทรงพลังนั้นเป็นยังไง เขาจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพวกเรา แต่ถ้าพวกเราเอาแต่เรียนรู้ตามเขาเพียงอย่างเดียว พวกเราก็แค่ก๊อปปี้ความก้าวหน้าของเขาเท่านั้น พวกเราจะเป็นแค่ของเลียนแบบ และไม่สำคัญว่าพวกเราจะพยายามทำตามสิ่งที่เขาทำมากสักแค่ไหน พวกเราก็จะไม่มีวันได้ผลลัพธ์เดียวกับที่เขาบรรลุ เส้นทางที่เราก้าวไปนั้นจะต้องนำไปสู่อนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวใหม่ พวกเราจำเป็นต้องบุกเบิกเส้นทางของตนเอง แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เรียกเอ๋อที่พูดขึ้นมา แต่จิตใจของฮันเซนแข็งแกร่งเกินไป ด้วยระดับของพวกเรา พวกเราไม่มีทางระบุข้อบกพร่องของเขาได้ ความจริงที่พวกเราพูดแบบนั้นออกมาถือเป็นอะไรที่แย่อย่างไม่ต้องสงสัย เขาควรจะเป็นตัวใหม่ของพวกเรา ไม่ใช่พวกเราเป็นตัวใหม่ของเขา ถ้าฮันเซนสร้างทัศนคติกับพวกเราว่าไม่อาจจะก้าวข้ามเขาไปได้ แบบนั้นพวกเราจะถูกจำกัดโดยเขาเรียบร้อยแล้ว เอควิซิตพูดด้วยสีหน้าที่จริงจัง ถ้าอย่างนั้นพี่คิดว่าพวกเราควรจะทำยังไงดี ลี่เคอเอ๋อไม่สามารถคิดเกี่ยวกับหนทางแก้ไขปัญหานี้ได้ ถ้าฮันเซนสร้างภาพของความไร้เทียมทานที่ลบไม่ออกกับพวกเธอ แบบนั้นพวกเธอก็จะอยู่ใต้เงาของเขาไปตลอดกาล นั่นไม่ใช่ตัวใหม่ที่พวกเธอแสวงหา ฮันเซนจำเป็นต้องพ่ายแพ้สักครั้ง ความพ่ายแพ้คือหนทางที่จะลบล้างภาพความไร้เทียมทานของเขาออกไปจากหัวใจของพวกเรา เอ็กควิซิตพูด แต่เชลก็ยังพ่ายแพ้ต่อเขา ข้าไม่คิดว่าจะมีตัวใหม่คนไหนที่จะต่อกรกับเขาได้ ลี่เคอเอ๋อมองเอ็กควิซิตด้วยความสับสน เธอไม่แน่ใจว่าพี่สามของเธอหมายถึงอะไร ทำไมถึงคิดว่ามันต้องเป็นตัวใหม่ที่จะทำให้เขาพ่ายแพ้ ตอนนี้ฮันเซนได้อันดับที่หนึ่งในการประลอง แบบนั้นเขาควรจะไปที่เจลเดมอนฮอลล์ เขาจะเริ่มฝึกฝนที่นั่น อย่างแรกมันจะช่วยเขาในการฝึกฝนอย่างมาก อย่างที่สองเขาคงจะถูกบดขยี้ เมื่อเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เขาก็จะสูญเสียความมั่นใจและความอวดดีไป อย่างที่สามมันจะทำให้ทัศนคติที่เรามีต่อเขาเปลี่ยนไป พวกเราจะไม่มองเขาเป็นคนที่ไร้เทียมทานอีกต่อไป ถ้าพวกเราเห็นเขาพ่ายแพ้ ให้คริสซิตพูด นี่เป็นไอเดียที่ดีมากๆ ตอนนี้พวกเรารีบไปสมัครเข้าสู่เจลเดมอนฮอลให้กับเขากัน ผู้อาวุโสโอเพนสกายได้รับผลประโยชน์จากฮันเซน ดังนั้นข้าเชื่อว่าเขาจะไม่ปฏิเสธคำขอเข้าร่วมของฮันเซน เรียกเอ๋อตอบอย่างดีใจ ฮันเซนและเป่าเอ๋อยังคงตกปลาอยู่ที่ทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์ เรียกเอ๋อมอบเส้นไหมอันเดอร์เวิลด์ให้กับเป่าเอ๋อดังนั้นฮันเซนไม่จำเป็นต้องผลัดกันตกปลากับเธออีกต่อไป แต่ฮันเซนยังคงรู้สึกหดหู่ หลังจากที่เขาตกคัมภีร์นภาอัมพันธ์ขึ้นมาได้ของอย่างอื่นที่เขาดึงขึ้นมาจากทะเลสาบก็เป็นขยะทั้งนั้น ชุดเกราะขึ้นสนิมและอาวุธที่หักเป็นภาพที่เห็นบ่อยๆ เขายังตกได้แม้กระทั่งเศษของรูปปั้นที่แตกหรืออะไรทำนองนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แย่เป็นพิเศษ ในครั้งนั้นหลังจากที่เส้นไหม Underworld ของเขากระตุก เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นบางสิ่งที่หนักมากๆ และทำให้เขาสันนิษฐานไปทันทีว่ามันต้องเป็นบางสิ่งที่มหัศจรรย์ เขาใช้เวลาอยู่ครึ่งวันเพื่อที่จะดึงมันขึ้นมา แต่หลังจากที่เขาดึงมันขึ้นมาได้ เขาก็เห็นว่ามันเป็นแค่รูปปั้นขาขาดที่สูงสามเมตร ในบางครั้งเป่าเอ๋อสามารถตกชิ้นอัญมณีขึ้นมาได้ แต่ฮันเซนไม่รู้ว่าพวกมันเอาไว้ใช้ทำอะไร ตลอดเวลาที่เขาตกปลากันอยู่นั้น หมูทั้งสิบหกตัวก็ยังคงติดตามเป่าเอ๋อ พวกมันกินขนมที่เป่าเอ๋อมอบให้กับพวกมันอยู่เป็นประจำ แต่พวกมันไม่โตขึ้นเลยสักนิดเดียว พวกมันแต่ละตัวยังคงมีขนาดเท่ากำปั้น พวกมันดูตัวเล็กน่ารัก แต่ฮันเซนคิดว่าพวกมันไร้ประโยชน์ ถ้าพวกมันไม่ได้ใช้เวลาไปกับการกินและนอน พวกมันแค่ตามหลังเป่าเอ๋อไปไหนมาไหนแค่นั้น พ่อมานี่เร็ว หนูตกบางสิ่งได้ มันหนักมากๆ จู่ๆเป่าเอ๋อก็พูดขึ้นมาฮันเซนรีบเข้ามาหาเธอและช่วยเธอดึงเส้นไหม Underworld ขึ้นมา เขารู้สึกว่ามันเป็นบางสิ่งที่หนักมากจริงๆนั่นแหละ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่อยู่ที่ปลายสายคือภูเขาลูกน้อยๆ ฮันเซนและเป่าเอ๋อใช้พละกำลังทั้งหมดเพื่อพยายามดึงเส้นไหม Underworld ขึ้นมาจากทะเลสาบ หลังจากที่ดึงอยู่สักพักใหญ่ในที่สุดพวกเขาก็เห็นบางสิ่งที่ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากก้อนเมฆ พวกเขาเห็นส่วนมุมสี่มุมของมันโผล่ขึ้นมาจากเมฆหมอก นั่นมันคืออะไรกัน ฮันเซนตกใจในตอนที่เห็นมัน จากที่มองเห็นฮันเซนสามารถบอกได้ว่ามันเป็นวัตถุที่ทำขึ้นมาจากทองแดง ขณะที่วัตถุทองแดงนั้นค่อยๆถูกดึงขึ้นมา มันก็ปรากฏให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่นานฮันเซนก็เห็นว่าวัตถุที่โผล่ขึ้นมานั้นเป็นหัวของรูปปั้นแกะ และมันไม่ใช่แค่เพียงหัวแกะแค่ตัวเดียว ทั้งสี่มุมของวัตถุเป็นหัวของแกะ สิ่งนี้ดูเหมือนกับลูกบาศก์สี่แกะ ฮันเซนคิดกับตนเองในตอนที่วัตถุทองแดงปรากฏขึ้นมาให้เห็น ปังเสียงขาดของบางสิ่งดังขึ้นมา ถึงแม้วัตถุทองแดงจะเกือบดึงขึ้นมาจากทะเลสาบแล้ว แต่การดึงก็ถูกหยุดไป เส้นไหม Underworld ที่ตกมันขึ้นมาได้นั้นขาด ฮันเซนมองดูรูปบาศก์สีแกะจมลงกลับเข้าไปในเมฆหมอก เขาไม่รู้ว่ามันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า แต่เขาเห็นว่าหัวของแกะทั้งสี่หัวดูเหมือนจะยิ้มอย่างแปลกๆให้กับเขา ขณะที่วัตถุทองแดงนั้นจมกลับลงไป ฮันเซนจ้องทะเลสาบด้วยความสับสนนี่เป็นครั้งแรกที่เส้นไหม Underworld ขาดง่ายๆแบบนี้ ฮันเซนและเป่าเอ๋อตกปลาด้วยเส้นไหม Underworld หลายต่อหลายครั้ง แต่เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฮันเซนอยากจะไปถามลี่เคอเอ๋อกับเอ็กควิซิตแต่พวกเธอยังคงไม่กลับมาด้วยเหตุนั้นฮันเซนไม่สามารถทำอะไรอย่างอื่นนอกจากตกปลาต่อไป มันผ่านมาหลายวันแล้ว กุนซือไว้น่าจะส่งข่าวกลับมาแล้ว เราควรขอให้ลี่เคอเอ๋อพาเราไปที่ทะเลทรายนั่นอีกครั้ง ฮันเซนพูดกับตนเองขณะที่ตกปลาต่อไป เขารู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับคัมภีร์นภาอัมพันธ์ที่ตกขึ้นมาได้ ฮันเซนไม่จำเป็นต้องฝึกวิชาจีโน่ประหลาดนั่น เขาแค่ต้องใช้วิชาโลหิตชีพจรอย่างกับตาลปัตรเท่านั้น มันเป็นอะไรที่โชคดีขนาดไหนที่เขาจะเจอวิชาจีโน่ใหม่ง่ายแบบนี้ หวังว่าคัมภีร์นภาอัมพันธ์จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์ ฮันเซนคิดกับตนเอง แต่หลังจากนั้นจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนเรียกของเป่าเอ๋ออีกครั้ง พ่อ หนูตกบางสิ่งได้อีกแล้ว พ่อรีบมาช่วยหนูดึงมันขึ้นมาที ฮันเซนเห็นเป่าเอ๋อใช้มือจับเส้นไหม Underworld เอาไว้แน่น เธอดูพยายามดึงอย่างสุดแรง ดูเหมือนว่าเส้นไหม Underworld จะตกบางสิ่งที่หนักอึ้งขึ้นมาได้เหมือนกับก่อนหน้านี้ ฮันเซนรีบเข้าไปช่วยเป่าเอ๋อดึงเส้นไหม Underworld ขึ้นมา ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอตกได้ในครั้งนี้มันก็หนักยิ่งกว่าลูกบาศก์สีแกะซะอีก ฮันเซนและเป่าเอ๋อต่อสู้กับน้ำหนักที่มหาศาล มันเหมือนกับว่ามีพลังบางอย่างกำลังดึงสวนทางกับพวกเขา พวกเขาเริ่มจะจับเส้นไหม Underworld เอาไว้ไม่อยู่ หมูน้อยทั้ง สิบหก ตัวรีบเข้ามาช่วย พวกมันเรียงแถวกันและใช้ปากงับที่เส้นไหม Underworld เพื่อช่วยพวกฮันเซนดึงขึ้นมา ราวกับเป็นการแข่งขันชักเย่อครั้งใหญ่ คนสองคนและหมู สิบหก ตัวดึงเส้นไหมอย่างสุดชีวิต หลังจากผ่านไปครึ่งวันในที่สุดพวกเขาก็เห็นบางสิ่งขึ้นมาจากทะเลสาบ ในตอนที่เห็นมัน ฮันเซนก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนขึ้นมา มันเป็นลูกบาศก์สีแกะอีกแล้ว พวกเราตกได้มันอีกครั้ง ฮันเซนแปลกใจเขาคิดเกี่ยวกับลูกบาศก์สีแกะที่ร่วงกลับลงไปด้วยใบหน้ายิ้มยิ้มอย่างน่าขนลุก เขามองไปที่หัวของแกะที่ถูกตกขึ้นมา ฮันเซนผงะด้วยความประหลาดใจ แกะทองแดงนี้มีคิ้วที่ต่ำกว่าและดวงตาก็ปิดอยู่ พวกมันดูเหมือนกับพระสงฆ์ที่กำลังทำสมาธิ พวกมันไม่ได้ยิ้มอย่างน่าขนลุกเหมือนกับก่อนหน้านี้ นี่สีหน้าของหัวแกะทั้งสี่ต่างไปจากเดิมอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนสงสัยกับตนเองหลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมา เส้นไหม Underworld ขาดอีกครั้งหนึ่ง ฮันเซนมองดูลูกบาศก์สีแกะจมลงกลับไปอย่างรวดเร็ว ครั้งนี้เขาเห็นหัวแกะทองแดงอย่างชัดเจน ตอนนี้สีหน้าทำสมาธิของพวกมันหายไปแล้ว แกะทั้งสี่ยิ้มอย่างน่าขนลุกอีกครั้ง มันเหมือนกับว่าพวกมันหรี่ตาเพื่อมองมาที่พวกเขา เจ้าสิ่งนั้นมีชีวิต ฮันเซนตั้งคำถามอย่างสงสัย แต่ก่อนที่เขาจะได้ตรวจสอบมันมากกว่านั้น ลูกบาศก์สีแกะก็หายไปในทะเลสาบอีกครั้งหนึ่ง นี่มันแปลกจริงๆ ทำไมพวกเราถึงตกสิ่งของสิ่งเดิมได้ถึงสองครั้งติดต่อกัน และทำไมเจ้าสิ่งนั้นถึงดูเหมือนกับว่ามีชีวิต นี่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกปฏิสสารด้วยอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนคิด เขาไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับทะเลสาบ Underworld มากนัก ดังนั้นเขาจะรอให้ลี่เคอเอ๋อและไอโคซิสกลับมา หลังจากนั้นเปาเอ๋อก็ตกลูกบาศก์สีแกะขึ้นมาได้อีกหลายครั้ง แต่พวกเขาไม่สามารถดึงมันขึ้นมาจากทะเลสาบได้ เส้นไหม Underworld นั้นมักจะขาดซะก่อน และทำให้ลูกบาศก์สีแกะร่วงกลับลงไปในทะเลสาบ ส่วนทางด้านฮันเซนเขาก็ยังคงตกได้แต่ขยะที่ไร้ประโยชน์ สัญลักษณ์บนรูปปั้นหยกเรืองแสงขึ้นมา และทำให้ฮันเซนรู้ตัวว่าลี่เคอเอ๋อและไอคูซิกกำลังกลับมาไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เห็นพวกเธอ teleport มาถึงชายฝั่งของทะเลสาบ ฮันเซน ข้าเข้าใจว่าเจ้าอยากจะล่า xenogenic มาโดยตลอดใช่ไหม พวกเราได้เตรียมสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับเจ้า มันมี xenogenic ระดับเทพเจ้าขั้น primitive ให้เจ้าล่าได้อย่างปลอดภัย เจ้าจะมีโอกาสได้จัดการ xenogenic ตามลำพัง ลี่เคอพูดด้วยรอยยิ้ม มันมีสถานที่ดีๆแบบนั้นอยู่ด้วยอย่างนั้นเหรอ ทำไมพวกเจ้าไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ ฮันเซนถามขณะที่มองไปที่ลี่เคอด้วยความสงสัย ก่อนการประลองระหว่างตัวไหม มันเป็นสถานที่ที่เจ้าไม่มีสิทธิ์จะเข้าไป แต่ตอนนี้เมื่อเจ้าได้รับอันดับที่หนึ่งในการประลองทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ลี่เคออธิบาย แบบนี้นี่เอง หลังจากนั้นฮันเซนก็นึกย้อนไปถึงลูกบาศก์สี่แกะ ดังนั้นเขาจึงถามพวกเธอเกี่ยวกับเรื่องนั้น เมื่อพวกเธอได้ยินเรื่องราวใบหน้าของลี่เคอและเอควิซิตก็เปลี่ยนเป็นสีเทา เอควิซิตมองมาที่ฮันเซนและถาม ลูกบาศก์สี่แกะที่เจ้าตกขึ้นมาได้ มันมีความสูง สามถึงสี่ เมตรใช่ไหม เอ็กควิซิตเริ่มบรรยายเกี่ยวกับลูกบาศก์สี่แกะที่เธอกำลังคิด และปรากฏว่ามันเป็นสิ่งเดียวกับที่ฮันเซนได้เห็น ใช่ ลูกบาศก์อันนั้นแหละ มันมีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ ฮันเซนถามเมื่อสังเกตเห็นสีหน้าของพวกเธอ เขารู้ว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลกับเรื่องนี้ ลี่เคเอ๋อและเอ็กควิซิตมองหน้ากัน หลังจากนั้นเอ็กควิซิตก็พูดขึ้นมา ลูกบาศก์สี่แกะนั่นเป็นสิ่งที่พวกเรา Very High เคยตกได้มาก่อน หลังจากพูดแบบนั้นเอ็กควิซิตก็เงียบไป แล้วหลังจากนั้นล่ะ ฮันเซนถาม ให้ข้าอธิบาย ลี่เคเอ๋อมองไปที่ฮันเซนด้วยใบหน้าแปลกๆและพูด คนของเราเคยตกได้ลูกบาศก์สี่แกะมาก่อน สิ่งนั้นไม่ใช่รางของความโชคดี Very High ทุกคนที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้มักจะประสบกับความโชคร้ายบางอย่าง ฮันเซนตกใจ เขาขมวดคิ้วและถาม เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา นี่พวกเขาได้รับบาดเจ็บหรือถูกฆ่าตายอย่างนั้นเหรอ ลี่เคเอ๋อส่ายหัว พวกเขาไม่ได้บาดเจ็บหรือถูกฆ่า จากประวัติศาสตร์ของเผ่า Very High มันมี Very High สามคนที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้ หนึ่งในพวกเขาคือผู้ก่อตั้งเผ่านภาและปราสาทนภา มันเป็นเรื่องดีไม่ใช่เหรอ ทำไมเจ้าถึงบอกว่ามันเป็นโชคร้าย ฮันเซนไม่เข้าใจว่าเธอพยายามจะบอกอะไร การสร้างเผ่าพันธุ์หนึ่งที่กลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นั้นถือเป็นเรื่องดี แบบนั้นทำไมพวกเธอถึงบอกว่านั่นเป็นความโชคร้าย ลี่เคเอ๋อยิ้มแห้งๆและพูดต่อ Very High คนที่สองที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้นั้นมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับเขา มันทำให้เขาฆ่าพ่อแม่ของตนเอง หลังจากนั้นเขาก็ทรยศเผ่า Very High หลังจากหยุดไปชั่วครู่ลี่เคเอ๋อก็พูด คนที่สามที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมานั้นขโมยสมบัติที่สำคัญของเผ่า Very High หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไป เขาหายตัวไปที่ไหนไม่มีใครรู้ เจ้าจะบอกว่า Very High คนที่ตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้จะทรยศเผ่า Very High อย่างนั้นหรอ ตอนนี้ฮันเซนเข้าใจแล้วว่าทำไมการตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้ถึงเป็นรางของความโชคร้าย ถึงแม้มันจะไม่มีหลักฐาน แต่มันก็มีการบันทึกที่ยืนยันว่าลูกบาศก์สี่แกะนั้นเกี่ยวข้องกับทั้งสามคน เอ็กควิซิตยิ้มแห้งๆ ฮันเซนไออย่างเก้ๆกังๆ ข้าไม่ใช่คนเผ่า Very High วันหนึ่งข้าจะจากไป นั่นไม่ได้หมายความว่าข้าจะทรยศพวกเจ้าถูกไหม เอ็กควิซิตเงียบไปสักพักหลังจากนั้นเธอก็พูดขึ้นมา Very High ทั้งสามคนเคยตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้เพียงแค่ครั้งเดียว พวกเขาไม่เคยเห็นมันอีกหลังจากนั้น แต่ดูเหมือนเจ้าจะตกมันขึ้นมาได้ถึงหกครั้ง ถึงแม้เรื่องการทรยศอาจจะเป็นเพียงแค่การคาดเดา แต่สิ่งที่ถูกคำนึงว่าเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับเผ่าพันธุ์ของพวกเรา เจ้าและเป่าเอ๋อไม่ควรพูดถึงเรื่องที่เจ้าตกลูกบาศก์สี่แกะขึ้นมาได้ ฮันเซนพยักหน้า ในตอนแรกเขาคิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ เขาไม่รู้จริงๆว่ามันถือเป็นลางร้าย เขาจะไม่พูดถึงสิ่งที่ตกขึ้นมาได้กับใครอีก แต่ถึงจะพูดแบบนั้น เขาก็ไม่ได้รู้จักใครคนอื่นในเผ่า Very High ดังนั้นถึงแม้เขาอยากจะบอกใครสักคนมันก็ไม่มีใครที่เขาสามารถบอกได้ ไปกันเถอะ พวกเจ้าทั้งคู่ควรจะไปจากทะเลสาบอันเดอร์เวิลด์สักพัก เอ็กควิซิตพูดกับพวกเขา หลังจากนั้นเธอก็ teleport ฮันเซนและเป่าเอ๋อออกไปจากทะเลสาบ ฮันเซนถามลี่เคอเกี่ยวกับสถานที่ที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไป มันเป็นสถานที่ที่ถูกรู้จักกันในชื่อเจลเดมอนฮอลล์ และเขาก็ถามเกี่ยวกับซีโนเจนิกที่สามารถล่าได้ เขาได้รู้ว่าสถานที่แห่งนั้นเคยเป็นเพียงแค่ถ้ำถ้ำหนึ่ง แต่เผ่าเวริไฮได้สร้างปราสาทขึ้นบนถ้ำถ้ำนั้น แต่การเรียกสิ่งก่อสร้างนั้นว่าปราสาทอาจจะเป็นอะไรที่ผิดไปหน่อย ในความจริงแล้วมันเหมือนกับคุกมากกว่า มันมีซีโนเจนิกตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำใต้เจลเดมอนฮอลล์มาเป็นเวลายาวนาน ซีโนเจนิกตัวนี้ขาดพลังที่จะหนีออกมาจากคุก แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ได้เรียนรู้วิธีการสร้างร่างโคลนที่จะเข้าไปในปราสาทที่อยู่เหนือถ้ำได้สำเร็จ ร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นเป็นระดับเทพเจ้าขั้น Primitive เผ่าเวรี่ไฮนั้นจำเป็นต้องส่งคนเข้าไปในเจลเดมอนฮอลล์เป็นระยะระยะเพื่อฆ่าร่างโคลนและทำให้แน่ใจว่าซีโนเจนิกตัวนั้นจะหนีออกมาไม่ได้ ลี่เคอและควิซิตได้จัดการเรื่องเอกสารการขออนุญาตเข้าไปล่าในเจลเดมอนฮอลล์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เมื่อคำขอของพวกเธอได้รับการอนุญาต ฮันเซนก็ได้รับโอกาสให้ล่าซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าตามลำพัง ซีโนเจนิกระดับเทพเจ้าขั้น Primitive อย่างนั้นเหรอ เราควรจะทดสอบพลังของเซตอพอลโลกับมัน และเรายังจะได้รับยีนซีโนเจนิกมาด้วย นั่นเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ฮันเซนคิดอย่างมีความสุข วิญญาณอสูรเสื้อคลุมวิญญาณราชานกยูงและธนูงูหกคอนั้นไม่ใช่สิ่งที่ฮันเซนจะนำออกมาใช้ได้ ขณะที่ลี่เคอเอ๋อหรือเอ็กควิซิตยังอยู่รอบๆ เขาไม่อยากให้พวกเธอรู้สึกตัวว่าวิญญาณอสูรและสมบัติซีโนเจนิกนั้นแตกต่างกัน เซตอพอลโลที่เขาได้รับมาใหม่นี้จะช่วยเหลือฮันเซนอย่างมากในการเก็บความลับของเขา พวกเขาทั้งสี่เดินทางไปที่เจลเดมอนฮอลล์ ที่นั่นลี่เคอรับตัวเป่าเอ๋อจากฮันเซนเพื่อให้เขาเข้าไปล่าในเจลเดมอนฮอลล์ตามลำพัง พวกเธอจะรออยู่ด้านนอก ฮันเซนไม่ได้หวาดระแวงอะไร เขาคิดว่าพวกเธอแค่ต้องการจะได้รับประสบการณ์จากการต่อสู้ของเขามากขึ้น และนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเธอขอให้เขาไปฆ่าร่างโคลนของซีโนเจเนอิก ด้วยเหตุนั้นฮันเซนจึงเปิดประตูเข้าไปสู่เจลเดมอนฮอลล์อย่างไม่ลังเล จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ